มันมีข่าวของ Elon Musk นะครับ ผมอยากให้คำนิยามคำนี้ว่าปั้นหมาเป็นตัวง่ายกว่าปั้น Bitcoin จริงหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้ก็มาติดตามชมใน เรื่องนะครับ เกี่ยวกับ การปั้นหมานะครับ ง่ายกว่าการปั้น Bitcoin นั่นเอง ฉะนั้นวันนี้นะครับเราก็มาวิเคราะห์ข่าวด้วยกันนะครับ ว่าการขาย Bitcoin ไป เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Tesla นะครับ จะมีผลต่อวงการของคริปโตอย่างไรบ้าง ผมเชื่อว่าโดยรวมนะครับ ผลจะออกมาดีแน่นอน ฉะนั้น เราก็ต้องไปติดตามในตัวคอนเทนต์หรือตัวข่าวด้วยกัน อ่ะ มา โอเคครับ วันนี้นะครับ Elon Musk ก็ได้ทำการเทขายนะครับ Bitcoin ทั้งหมด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่ง อ่า มันเกี่ยวกับ Tesla แน่นอนนะครับ แต่เขาก็ยังตัดสินใจนะว่า เขาเนี่ยจะกลับมาซื้อ Bitcoin อย่างแน่นอนนะครับ เพื่อไม่ให้ตลาดเนี่ยแพนิคเกินไปนะครับ ดังนั้น ซี อี โอ ของ Tesla Elon Musk ก็กล่าวนะ ว่าการขาย Bitcoin ไม่ถือว่าเป็นคำตัดสินเกี่ยวกับ Bitcoin และในอนาคต Tesla จะกลับมาซื้อ Bitcoin เพิ่มอีกแน่นอน คนในวงการคริปโตส่วนใหญ่ตกใจกับข่าวนี้มากนะครับ ได้ทำการเทขาย Bitcoin ไป ที่บริษัทนะครับ ของ Tesla ได้ขายถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ส่วนใหญ่เองก็มองว่าการขาย Bitcoin เพื่อเพิ่มสภาพคล่องในช่วงเศรษฐกิจชะลอตัวแบบนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ ฉะนั้นบริษัท Tesla ได้ขาย Bitcoin ไปประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสที่สอง เพื่อเพิ่มเงิน ที่เป็นเงิน fiat นะครับ ประมาณ เก้าร้อยสามสิบหก ล้านดอลลาร์ในงบดุลนะครับ เนื่องจากประเด็นต่างๆที่น่าสนใจ เดี๋ยวเราจะค่อยๆนำเสนอในคลิปนี้นะครับ ซึ่งประเด็นในข่าวเนี่ยเขาได้นำเสนอว่า อ่ามันมีการประชุมนะครับ ทางโทรศัพท์กับ Elon Musk ที่บอกว่าการขาย Bitcoin ไม่ถือว่าเป็นคำชี้ขาดในเรื่องของ Bitcoin นะครับ และในอนาคตของ Tesla จะยังซื้อ Bitcoin เพิ่มอีกอย่างแน่นอน โดยเขาอธิบายว่าการเคลื่อนไหวในครั้งนี้เกิดขึ้นเพราะความกังวลเรื่องสภาพคล่อง เนื่องจากการล็อกดาวน์อย่างต่อเนื่องจากวิกฤตโควิดในประเทศจีนนะครับ เหตุผลที่ เขาให้ว่าเหตุผลที่เราต้องเทขาย Bitcoin ไปเพราะไม่แน่ใจว่าการล็อกดาวน์โควิดนะครับ สิบเก้า เนี่ยในประเทศจีนจะบรรเทาลงเมื่อใดนะครับ ดังนั้นจึงเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ ที่จะเพิ่มสภาวะเขาเรียกว่าสภาวะสภาพคล่องนะครับ หรือเงินสดต่างๆ เพื่อจะทำการ รับมือนะครับต่อสถานการณ์ที่ไม่ไม่แน่นอนในอนาคตนั่นเอง เอาละข้อมูลเนี่ย ในข่าวเนี่ยเขาให้มาอย่างนี้ตามที่ทาง Elon Musk ได้ออกมาพูดนั่นเอง ฉะนั้นข่าวนี้ค่อนข้างดังนะครับ แล้วก็ ทาง Michael Saylor หรือว่า ซี อี โอ ของบริษัท MicroStrategy นะครับ ก็ เขามีการเปิดหุ้นแปรสภาพเรื่องเกี่ยวกับ Bitcoin ด้วยนะครับ ซึ่งประโยคนี้ที่เขาออกมาเนี่ย ส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะดูมุมมองในในเรื่องของ ของการเก็งกำไร Bitcoin นะครับ ในเรื่องของ ตัวของธุรกิจของ Bitcoin มากกว่านะครับ พอ Michael Saylor เนี่ย มาก่อนก็ทำธุรกิจอย่างหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับซอฟต์แวร์ต่างๆ แล้วก็ ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นการขายนะครับหุ้นแปรสภาพของ Bitcoin นั่นเอง งั้น Michael Saylor ก็ออกมาแซะ Elon Musk นะว่า นักลงทุนได้ยินคำนี้บ่อยนะครับ คือในชุมชนคริปโตคือหนึ่ง Bitcoin เท่ากับหนึ่ง Bitcoin นะครับคำพูดนี้สามารถแปลสภาพความหมายว่านักลงทุนอ่ะควรมุ่งเน้นการสะสม Bitcoin แทนที่จะเน้นมูลค่าของ Bitcoin นะครับ เพราะว่าการสะสม Bitcoin เนี่ย มันเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ มันเป็นเทรนด์ของในอนาคต คนอ่ะจะหันมาถือ Bitcoin มากกว่า นะครับ มากกว่า มากกว่าเงินดอลลาร์ แล้วก็เงิน fiat แน่นอนนะครับ แล้วก็การเติบโตของคริปโตนะครับ ในช่วงตลาดขาลงเนี่ย ก็จะเป็นตัววัดนะครับว่า ใครสนใจมูลค่าของมันจริงๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะไปค่อยๆสรุปในคลิปนี้กันดีกว่านะ ว่าเป็นยังไง อ่ะ เรามาสองข่าวแล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้ก่อนนะ ว่า อ่า ปั้นหมาให้เป็นตัวนะครับ ง่ายกว่าปั้น Bitcoin อ่ะ เราได้นำเสนอหัวข้อนี้มานะครับ แต่หัวข้อนี้ก็สำคัญเหมือนกัน ก็ส่วนตัวนะครับที่ Elon Musk เนี่ยทำการเทขาย Bitcoin ผมว่าส่วนหนึ่งไม่ใช่เรื่องของ Tesla อย่างเดียวนะครับ ในประเทศจีน นะครับ แต่ผม เห็นศักยภาพของคริปโตบางอย่าง ในบางมุมมองในบาง section ของธุรกิจ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะค่อยๆไปวิเคราะห์อีกทีนะครับ ส่วนตัวนะครับ Elon Musk อาจจะมองเขาเรียกว่าการตลาดแบบอื่นอยู่ก็ได้นะครับ ซึ่ง เราต้องดูกันนะว่าการตลาดนี้คืออะไรนะครับ ซึ่งเซเลอร์นะครับเขาเขาทำธุรกิจคนละอย่างกับ Elon Musk อยู่แล้ว คือเขาขายหุ้นแปรสภาพที่เป็น Bitcoin ฉะนั้น เรื่องของสภาพคล่องหรือสภาพเงินสดเนี่ย แล้วก็การจัดการเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจอ่ะเรื่องเกี่ยวกับอ่า cash flow ก็ต่างกันนะครับดังนั้นเอาไปเปรียบเทียบกันไม่ได้นะครับ แต่ทางเซเลอร์เนี่ย ให้ข่าวนี้ออกมามี keyword หนึ่งที่น่าสนใจนะครับ หมายความว่ามูลค่าของ Bitcoin จะเพิ่มมากขึ้นในอนาคต เพราะจะมีช่วงเวลาที่ เงินดอลลาร์นะมีปัญหานะครับ เกิดการ crash เกิดขึ้น คนจะมาถือ Bitcoin มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนทำให้ Bitcoin มีมูลค่ามากนั่นเอง มองตรงนี้นะครับ เอ่อ เซเลอร์กับอีลอนเนี่ย ผมบอกเลยนะว่าต่อไปเนี้ยตลาดคริปโตจะมีจะมีสายหลายสายนะครับ ในการเน้นการเก็งกำไร แล้วก็เน้นเรื่องของการทำธุรกิจอะไรเกี่ยวกับคริปโตนะครับ หลักๆอ่ะผมขอให้นิยามคำนี้นะครับว่าอีกหน่อยเนี่ยมันจะมีสายนะครับของ DeFi พวกเว็บ สามจุดศูนย์ น่ะจะเป็นสายหนึ่งนะครับ ส่วน Bitcoin เนี่ยจะเป็นอีกสายหนึ่ง โอเคไหม ไม่งงนะนะครับ เพราะว่า Bitcoin เนี่ยมันมันมันมีมูลค่าสูงเกินไป ผมเชื่อว่าอีกหน่อยอ่ะคนคนที่จะกล้าใช้จ่าย Bitcoin จริงๆอ่ะมันต้องแบบว่าใช้ transaction เยอะๆนะครับฉะนั้นการดำเนินธุรกิจ Elon Musk กับกับทางไมเคิลเซเลอร์แตกต่างกันนะครับ ฉะนั้นการขายอ่า Bitcoin ออกมา เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Elon Musk ไม่ใช่สิ่งที่ผิดนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบายต่อไปอ่ะเรามาดูอีกข่าวนั้นก่อนดีกว่านะครับ ข่าวนี้ก็เกี่ยวกับ Dogecoin เพราะส่วนตัวผมเชื่อว่าการการขายของ Elon Musk เนี่ยน่าสนใจนะครับ คือว่าเขาเนี่ยไม่ไม่ได้เน้นนะครับที่ Bitcoin เหรียญเดียวนะสินะครับ เขากลับเน้น Dogecoin ด้วยตอนนี้นะครับ เพราะว่า Dogecoin เนี่ยมันจะเป็นธุรกิจของเว็บ สาม หรือทาง DeFi โดยเฉพาะนะครับฉะนั้นระบบแบบ Proof of Stake เนี่ยมันก็มีหลายธุรกิจนะ มีทั้งเหรียญเก็งกำไรขนาดใหญ่ที่เป็น Bitcoin และเหรียญเก็งกำไรขนาดเล็กนะครับ ที่จะเป็น Litecoin กับ Dogecoin ตอนนี้มีข่าว Dogecoin ออกมาเยอะนะครับ แล้ว Litecoin ออกมาด้วย แปลว่าเหรียญสองเหรียญเนี้ย Litecoin กับ Dogecoin เนี่ยมันจะเป็น Proof of Work นะ ที่เป็นตัวรองบ่อนของ Bitcoin นะครับ หมายความว่ายังมีคนสนใจนะครับ ที่จะทำการตลาดแบบนี้อยู่นะครับ หมายถึงนักขุดต่างๆเนี่ยก็ยังสนใจอยู่นะครับ ส่วนตัวคือธุรกิจเนี่ยมันเป็นแบบ Decentralized ด้วย คนสนใจที่เข้าจะมาเข้าลงทุนในการขุดอ่า Dogecoin กับ Litecoin เพิ่มแน่ในอนาคตนะครับ ฉะนั้น Dogecoin กับ Litecoin เนี่ยมันจะเป็นการเงินแบบในอนาคตนะครับ เพราะว่ามันเป็นการเงินที่ง่าย เหรียญหนึ่งอ่ะมันราคาถูกนะครับ มันถูกกว่า Bitcoin แน่ คนยอมเอามาใช้จ่ายแน่ และมันจะเกิดธุรกิจอีกมากมายมหาศาลนะครับ ที่จะตามมา รวมถึงเทคโนโลยีของ Elon Musk เนี่ย มันเหมาะให้เกิดกับธุรกิจตรงนี้ด้วยก็คือ อ่าธุรกิจดาวเทียมนะครับ Starlink นะครับที่จะทำการ อ่าขุดนะใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยในการขุด Dogecoin กับ Litecoin ออกมา คุณอย่าลืมนะ คุณจะขุด Dogecoin คุณต้องขุด Litecoin ด้วยนะครับฉะนั้น Litecoin กับ Dogecoin จะมาด้วยกันฉะนั้นผมคิดว่าส่วนหนึ่งนะครับที่ Elon Musk เนี่ยทำการเทขาย Bitcoin ออกไปเนี่ย เป็นผลมาจากการที่จะต้องปั้น Dogecoin ให้กลายเป็นสกุลเงิน จริงๆนะครับในโลกอนาคตนะ เพราะว่าธุรกิจของ Dogecoin กับ Litecoin มันใหญ่มากนะครับ และผมคิดว่ามันจะมีระบบและเครือข่ายของตัวเองเลย ดังนั้น Elon Musk ต้องเลือกแล้วนะ ณ ตอนนี้ก่อนที่จะเข้าสู่ในยุค DeFi ประมาณเดือนกันยายน หรืออาจจะปีหน้า ต้องเลือกแล้วนะครับว่า เขาจะถือ Bitcoin ไปเพราะจุดประสงค์อะไร เพิ่มความมั่งคั่งโอเคส่วนหนึ่งนะครับ หรือว่าจะเป็นการ ขายนะครับ เพื่อจะไปหา ธุรกิจคริปโตที่มันกว้างขึ้น อีกกลุ่มหนึ่งก็ได้นะครับ ซึ่งเราได้มองไว้แล้วว่า Litecoin กับ Dogecoin จะมาแน่ เอาแหละนะครับ ตอนนี้คือ Elon Musk เนี่ย ดูเหมือนว่าน่าจะเป็น หัวหลักแหละนะครับ หรือหัวเรือใหญ่นะครับ เกี่ยวกับ อ่า Proof of Work อะการเงินแบบเว็บ สามจุดศูนย์ นะครับ ณ ตรงนี้ น่าสนใจนะ ในตอนนี้ Dogecoin มีการ ทำธุรกรรมรายวันเนี่ยเกิน แปดหมื่น เค เลย นะครับ และธุรกรรมของ Dogecoin มีวาฬขนาดใหญ่ประมาณ หนึ่งร้อย เค ด้วย นะครับ และก็ราคาเนี่ยเริ่มสูงขึ้น นะครับ จากประมาณ ศูนย์จุดสาม หรือ ศูนย์จุดห้า ที่เราที่เราเห็นราคา Dogecoin กันบ่อยๆ แล้ววันดีคืนดี Dogecoin กลับสไปค์มากขึ้น นะครับ เพราะว่าอะไร นะครับ เพราะว่าส่วนหนึ่ง ผมว่าการขาย Bitcoin ครั้งนี้ มันเป็นทางเลือกหนึ่งของ Elon Musk ที่จะเข้ามา ปั่น Dogecoin ด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะเข้าสู่ในเว็บสามแล้ว และยังมีเรื่อง Twitter อีกนะนะครับ ที่ยังไม่เคลียร์ คือมันแกล้งเหมือนกับคำว่าไม่เคลียร์แหละ จริงๆอ่ะผมเชื่อว่า Elon Musk อ่ะดูเหมือนเป็นเจ้าของไปแล้วล่ะนะครับ ฉะนั้น Dogecoin จะเข้าสู่เว็บ สามจุดศูนย์ อย่างเต็มตัวนะครับ พัฒนาโหนด พัฒนาธุรกรรม นะครับ ต่างๆ เอาแหละเราจะได้เห็นนะครับว่า Dogecoin มาแน่นะครับ อ่ะ ทวนใหม่นะครับ ธุรกรรมรายวันประมาณ แปดหมื่น นะครับ แปดหมื่น รายนะ แล้วก็ ตัวของ จำนวนเงินน่ะนะครับ ในการทำธุรกรรมหลาย ขนาดใหญ่เนี่ยของวานนะประมาณ หนึ่งแสน นะครับ ท่ามกลางราคาที่สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เราก็เห็นแล้วว่า Dogecoin มันมาแน่นะ แล้ว Elon Musk กำลังทำสิ่งนี้อยู่ก็เป็นไปได้เหมือนกัน เพราะว่าข้อมูลนี้ไม่ได้อ้างอิงถึง Elon Musk แต่เราเห็นความเคลื่อนไหวใต้น้ำอะไรบางอย่างที่น่าสนใจ อีกเหรียญที่น่าจับตามองนะ เป็นเหรียญของเฮียแกนะ ก็คือ BabyDoge นั่นเองนะครับ BabyDoge ก็มีการเพิ่มขึ้นนะครับ ราย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงประมาณแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสี่ นะครับ จากประมาณ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ที่ ศูนย์แปด ตัวนั่นเอง เห็นไหม BabyDoge ก็มีการเผาเรื่อยๆตอนนี้นะครับ รวมถึงมี ค่ายหนึ่งนะครับของ Wallet ชื่อ Atomic Wallet นะครับ อันนี้ก็เป็น น่าจะเป็นการพวกซื้อขาย นะ เป็นพวกซื้อขายสินค้านะครับ เขาบอกว่าเขาโดยใช้ เอส อี พี อาร์ นะครับ พี เอ นะครับ เป็นพวกบัตรเครดิตรวมถึง Visa ด้วย Mastercard รวมถึง สิบแปด สกุลเงินนะ อันนี้ Wallet นี้ไม่ใช่การฝากนะครับ แต่เป็นการ ชำระเงินมากกว่านะครับ ออกไปธุรกิจเกี่ยวกับบัตรเดบิต บัตรเครดิตมากกว่านะครับ Mastercard เนี่ยมันก็มี สิบแปด สกุลเงิน แต่ว่า BabyDoge เนี่ยก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของสกุลเงินนะครับ ที่ เขารับมาณตอนนี้นะครับ ก็เห็นแล้วว่ามีการเคลื่อนไหวบ้างนะครับ รวมถึงช่วงนี้มีการเข้ากระดานมั้งพวก tier สามนะครับ ราคาไม่ค่อยขยับเท่าไหร่หรอก ผมว่าในช่วงเดือนนี้ยังไม่ใช่ เวลาของ BabyDoge นั่นเอง ตอนนี้นะครับ FLOKI ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่มาแรงนะในช่วงนี้นะครับ ปั้นหมาง่ายกว่าไหม ผมต้องถามคำนี้นะ อ่ะท่านหลายท่านอาจจะไม่เชื่อนะ ว่าที่ Elon Musk นะ ขาย Bitcoin มา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ จะลงทุนในเหรียญมีมพวกนี้นะครับ ผมบอกเลยนะว่าเป็นไปได้นะครับ คุณดูแล้วกัน ในช่วงนี้ราคาของ FLOKI อ่ะ จากอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน อ่ะ ศูนย์ห้า ตัวขึ้นมานะครับ แป๊บเดียวเอง นะครับ ที่ ศูนย์สี่ ตัวแล้วนะ ก่อนที่มันจะลงไปถึง เก้าพัน นะ ก็ ถือว่าเป็นเหรียญที่ น่าจับตามองนะนะครับ ในตัวนี้ เอาแหละ เราพูดถึง FLOKI แล้วตอนนี้นะครับ สิ่งที่ตามมาคือ FLOKI เนี่ย มันจะเป็นเหรียญที่ เป็นม้ามืดหรือเปล่า หลายคนบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้นะ มันยากหน่อย แต่พอเห็นเวลามันพุ่งขึ้นมานะ อยู่ๆมันก็พุ่งนะครับ มาข่าวแรกก่อน FLOKI นะครับ ตอนนี้ ก็ได้รับจดทะเบียนนะครับยูโรเป็นครั้งแรก คือมีการชำระเงินแบบยูโร คือบุกเข้าตลาดยูโรนั่นเองในโซนของยุโรป เพราะตอนนี้เหรียญมีมนะครับต่างๆพยายามเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็น ทางของชิบะ ทำการตลาดในยูโรอยู่ Dogecoin ก็สำเร็จแล้วนะ โดยเฉพาะในอังกฤษนะครับ แต่ชิบะเนี่ยยังได้รอบนอกอยู่นะครับ ยังไม่เข้าแหล่งเงินถุงเงินถังจริงๆนะครับ แต่ FLOKI เนี่ยนะครับ ได้รับจดทะเบียนเป็นยูโรแล้ว นะครับ อ่า ฉะนั้นกระดานแลกเปลี่ยนอันนี้ชื่อ LiteBit นะครับ L I T E นะ B I T นะ ตามประกาศเมื่อวันอังคารนะครับ นี่เป็นรายการ นะครับ เงินสกุลยูโรแรกนะครับ ฉะนั้นหลายคนก็มีการโต้เถียงกันมากเลยนะครับ ว่า FLOKI เนี่ยมันจะมาได้เหรอ อ่ะ ดู LiteBit นะ ประวัติเขาก่อน ก่อตั้งขึ้นปี สองห้าห้าหก นะครับ เป็นหนึ่งในสกุลแลกเปลี่ยนที่เก่าแก่ที่สุดในยุโรปนะครับ ซึ่ง มันสร้างขึ้นโดย มูลค่าการซื้อขายนะครับ ประมาณ หนึ่งจุดหก พันล้านดอลลาร์ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาตามข้อมูลของ CoinMarketCap ฉะนั้น ในยุคแรกนะครับ เราก็จะเห็นว่ากระดานนี้จะมีเงินสกุลยูโรเป็นหลักแหละนะครับ ก็จะมี Bitcoin ต่อคู่เทรดเป็นเงินยูโรนะครับ อี ที เอช เป็นเงินยูโรนะครับ เห็นไหมเราเห็นแล้วนะครับว่าการซื้อขายเนี่ยมันเริ่มในยุโรปเนี่ยมันเริ่มแพร่ขยายเข้าไปมากขึ้นเพราะเงินเฟ้อมันสูง นะครับ แล้วการตลาดแบบคริปโตเนี่ย ผมต้องบอกนะว่าการโฟกัสนะครับ มันโฟกัสได้หลายกลุ่ม นะครับ แต่ฐานะปานกลางก็ได้นะครับ หรือว่าคนที่มีเงินมากๆ เขาก็จะมาเล่นนะครับ ในหลายๆเหรียญนั่นแหละ นะครับ ฉะนั้น ก็เราเห็นนะอย่าง อย่าง FLOKI นะครับ ก็ มาด้วยเงินคู่เทรดเป็นเงินดอลลาร์ก่อนนะไม่ว่าจะเป็น Huobi Gate.io Filonex นะครับ ตัวเนี้ย นะข้อมูลนี้มาจาก YouToday นะ แต่ครั้งนี้เป็นเป็นครั้งแรกนะครับ ที่เจาะเข้า ในกระดานของยูโรและค่าเงินเนี่ยเป็นยูโรนั่นเอง ฉะนั้นเตรียมตัวนะครับ เงินเฟ้อครั้งนี้ มาแน่นะครับ FLOKI มาเท่าไหร่เราว่ากันอีกที เอาแหละนะครับ FLOKI ก็มีอีกข่าวในช่วงนี้นะครับ นั่นก็คือ FLOKI Inu จะเข้าร่วมใน อ่า e-sport series นะครับ อันเนี้ยเขาเรียกรายการว่า Formula วัน เอฟ วัน e-sport Series นะครับ ในปี สองพันยี่สิบสอง ก็จะเป็นกิจกรรมพวกการแข่งรถอะไรพวกนี้นะครับ ฉะนั้น การแข่งขันเนี่ยนะครับของ เอฟ วัน eSport เนี่ยจะมีผู้ชมเนี่ยประมาณ ยี่สิบสาม ล้านคนนะ หรือ ยี่สิบสาม ล้านครั้งนะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งมีการเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งร้อยสาม จากปีที่แล้วนะครับ ฉะนั้น FLOKI ก็ถือว่าเป็น เป็นช่องทางละกันนะครับ การตลาดเข้าไปในกีฬาพวก อ่า เฉพาะกลุ่มนะครับ เฉพาะกลุ่มใช่ เข้าไปโปรโมทนะครับ ให้คนรู้จักมากยิ่งขึ้น ฉะนั้นการทำแคมเปญร่วมกันหรือการโฆษณาร่วมกันนะครับ ก็น่าจะอยู่ในภายในสิ้นเดือนหน้านะครับ จะมีงานหนึ่ง หนึ่งงานต่อเดือนนะครับ กันยา ตุลา พฤศจิกา และรอบชิงชนะเลิศในเดือนธันวาคมด้วย สาม วันต่องานนะครับ ฉะนั้น FLOKI Inu ก็มีการจัดงานร่วมกับ e-sport เนี่ยใน เวลาต่างๆนะครับ ซึ่ง ในแคมเปญตัวนี้นะครับ เขาจะเรียกว่า Alpha Campaign นั่นเองนะครับ เราก็จะมีการทำคะแนนการแข่งขันกันนะครับ จนเข้ารอบสุดท้ายเนาะ เพราะมันเป็นกีฬานี่นะครับ ก็นี่ถือว่าเป็นข่าวดีเลยของ FLOKI เอาแล้วนะครับ ถือไว้ให้มั่น ปั้นหมาง่ายกว่าปั้น Bitcoin ใช่ไหมนะครับ เพราะ Bitcoin เนี่ยมัน ถ้าการตลาดนะครับของ Elon Musk ผมว่าไม่เหมาะจะถือ Bitcoin หรอกนะ แกเหมาะถือพวกเหรียญมีมากกว่านะ แล้วเหรียญพวกเว็บสามนะ DeFi ที่เป็นเครือข่ายของแกอาจจะสู้ ในตลาดของ DeFi ไม่ได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ผมเชื่อว่าระบบของ Proof of Stake อ่ะ เออ Proof of Work อ่ะ แบบสายของแก ไม่ว่าจะเป็น Litecoin แล้วก็ทาง Dogecoin อ่ะ มันจะมีตลาดอยู่นะครับ และแกก็พัฒนาตลาดส่วนนี้ให้ดีนะครับ ในส่วนของ Litecoin ด้วย โปรโมท Litecoin ไปด้วยนะครับ เครือข่ายของแกก็จะมีการทำมากขึ้นนั่นเอง ก็จะมีเหรียญต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะไปทำอีกช่องหนึ่งนะครับ เป็นช่องที่สาม ก็ชื่อว่า Moon Academy นะครับ ช่องนี้ก็น่าจะเจาะรายละเอียดเรื่องเกี่ยวกับเหรียญว่า คุณจะลงทุนเหรียญไหนดีนะ ในเหรียญต่างๆนะครับ พอดีช่องนี้เป็นช่องเสนอข่าวนะ แล้วก็ วันหนึ่งมันบางบางครั้งอะนะครับ มันมีข่าวเนี่ย เป็น ห้าหก ข่าวเลยนะครับ เราก็เลย ทำการ ทำหลายช่องขึ้นมานะครับ เพื่อจะทำคอนเทนต์แยกออกไปนะครับ แล้วก็อีกช่องมันจะเป็นเรื่องของการปฏิบัติมากกว่านะครับ ช่องนี้ก็จะเป็นช่องของข่าวโดยเฉพาะนะครับ เพื่อให้คนดูมีอรรถรสนะฮะ แล้วเลือกเลยนะ ว่าชอบแบบไหนนะครับ จะเราก็ชอบฟังแบบไหน จะสั้นหรือจะยาวนะ แล้วแต่นะครับ อีกช่องจะสั้นกว่า โอเค แล้วก็ข้อมูลก็จะแตกต่างกันในการนำเสนอ โอเคนะ วันนี้นะครับเราก็ขอบคุณทุกท่านนะที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีหลายช่องทาง ช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community เรามีกลุ่ม FLOKI นะครับ BabyDoge แล้วก็ Dogecoin ด้วย ทักมาได้ที่เพจนะครับ แล้วก็ย้ำว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงผู้ที่ลงทุนควรจะศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับสำหรับวันนี้ผมก็หวังว่า Cryptocurrency โดยเฉพาะ Dogecoin นะครับ แล้วก็ทาง FLOKI แล้วก็ BabyDoge จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง COIN New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ